สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ทะเลกันนะครับนี่ วันนี้เรามาเล่นของเล่นกันที่กองทรายนะครับตัวแรกก็คือเจ้า crocodile เจ้าจระเข้นะหรือเรียกว่าไอ้เข้นั่นเองนะครับ จากป่าอเมซอนนะครับมาถึงนี่เลยนะครับ นี่ไดโนเสาร์ เป็นหมื่นล้านปีนะครับพันล้านปีนะครับดึกดำบรรพ์นะครับ สายพันธุ์ไทรเซราทอปส์นะครับ ส่วนนี้ก็เจ้าสุนัขพันธุ์ไทยเอ้ยไม่ใช่เลยพันธุ์ฝรั่ง พันธุ์หูตั้งเรียกว่าอะไรอ่ะ บางแก้วเหรอหรือว่า ไซบีเรีย ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เจ้าไทแรนโนซอรัสนะครับ เป็นตัวสำหรับ กินเนื้อครับ ตัวนี้กินเนื้อกัน ส่วนนี้ก็ไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัวที่ คอยาวนะครับ ส่วนตัวนี้เรียกว่าช้าง ครับ จะสั่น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 นี้ก่อน เราจะไป let's go โอเค อีกตัวนึงอีกตัวนึง ว้าว เจ้าวัว โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามาเอาตัวสุดท้าย ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบายบาย